สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่พลวัตผมได้เคยแนะนำเรื่องการใช้สารสกัดยาสูบ กาแฟแล้วก็พริกไทยพริกไทยป่นนะครับออกทางทางเพจไปแล้ว ทีนี้เนี่ยของเราเองเนี่ย เราเราไม่มียาเส้นเราก็เลยต้องไปซื้อสารสกัดยาสูบที่สำเร็จรูปมาแล้วนะครับ แล้วก็มามาดัดแปลงวิธีการของเราก็คือว่าเราจะใช้ไอสารสกัดยาสูบเนี่ยที่เขาสกัดมาแล้วเนี่ย ในอัตราหนึ่งร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ใส่ ผงพริกไทยป่นลงไป ผงพริกไทยป่นนี้ก็เราก็ซื้อซื้อที่ร้านแมคโครนี่นะครับใส่ไป ร้อยกรัมนะก็เท่ากับว่าสารสกัดยาสูบร้อยซีซีบวกกับพริกไทยป่นร้อยกรัมทีนี้มันก็มันก็ ไม่มีน้ำเราก็เติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำลงไปแล้วเราก็หมัก พริกไทยป่นกับยาสูบเนี่ยเข้าด้วยกันใส่น้ำลงไปเท่าไหร่ใส่น้ำไปพอพอ อย่างนี้สองร้อยใส่น้ำลงไปอีกประมาณให้ได้ น้ำประมาณรวมกันแล้วก็ได้สองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หมักไว้ประมาณ เจ็ดวัน อันนี้ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็จะใช้อัตราเนี่ยต่อน้ำหกปี๊บ สารสกัดยายาสูบกับพริกไทยเนี่ย สองอย่างเนี่ยมันได้สามร้อยซีซีต่อน้ำ หกปี๊บก็คืออย่างอย่างละห้าสิบซีซีนะ ห้าสิบคูณคูณหกก็ได้เท่าไหร่สามร้อย สามร้อยนะครับ แล้วพอพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บ ใส่ผสมลงไปเราก็จะใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็ซื้อมาเรียบร้อยเป็นซองซองหนึ่งเนี่ยสี่สิบห้ากรัมก็จะใส่ลงไปในน้ำนั่นนั่นเลยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาหมัก เราก็จะได้สารสกัดยาสูบ พริกไทยแล้วก็กาแฟ ไอ้ตัวเนี้ย คุณคุณสมบัติของมันก็คือเอาไว้กำจัดพวกเพลี้ยเพลี้ยต่างๆเราเราสังเกตว่าไอ้ที่เราฉีดใบบัวบกอ่ะ มันก็หายไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเรามาก็มาฉีดใบมะเขือ พวกมะเขือนี่มันก็จะมีพวกเพลี้ย เพลี้ยไส้จันทร์สีเขียว แต่ก่อนนี้เยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ก็หายไปหมดแล้วก็ยังเหลือแต่เต่าเต่าแตงนิดหน่อยแล้วก็จะดูดูซิว่าอันนี้จะใช้ได้ดีหรือไม่นะครับ นอกจากสารสกัดยาสูบ กาแฟแล้วก็พริกไทยแล้วเนี่ยเรายังใช้ร่วมกันกับสารกับน้ำมันสะเดานะน้ำมันสะเดาเราก็ใส่ไม่เยอะหรอก ปี๊บหนึ่งเราก็จะใส่แค่สิบซีซีเพราะฉะนั้นร้อยยี่สิบลิตรนี่เราก็จะใช้แค่เพียงหกสิบซีซี แต่สิ่งเราที่ที่เราขาดไม่ได้ก็คือพวกสารชีวชีวพันธุ์ที่เราแนะนำ อันนี้เราก็จะใช้ประมาณสี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งปี๊บ หกปี๊บมันก็จะเท่ากับ ใส่ลงไปสองร้อยสี่สิบแต่ว่ามันมัน จะแปลกจาก อันอื่นเขาก็คือว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนผสมของ บี ที บิวเรีย แล้วก็เมทาไลเซียมนะเอาไปใช้ร่วมกันกับสารสกัดสมุนไพรอันนี้เราก็จะเป็นตัวไว้สำหรับกำจัดแมลงโดยตรงนะวันนี้เราก็จะฉีด ใบบัวบกแล้วที่เหลือเราก็จะมาฉีดมะเขือดูว่าผลการใช้นี่จะเป็นยังไงอันนี้ก็หมายความว่าไอ้สูตรที่ให้อะไรไปเนี่ย ทุกคนก็สามารถจะไปปรับประยุกต์ใช้ อย่างน้อยที่สุดก็ให้มีสาร ยาสูบมีพริกไทย แล้วก็มีกาแฟอยู่ด้วยกันสามตัวอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสารสกัดยาสูบพริกไทยกาแฟนะเอาไว้ปราบพวกแมลงปากดูดทั้งหลายแหละ ก็เลือกหาปัจจัยการผลิตที่เราหาได้ง่ายในท้องถิ่นมาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับงานของตัวเอง แล้วก็ดูว่าอัตราความเข้มข้นที่ใช้เนี่ย เหมาะสมไม่เหมาะสมมากไปน้อยไปอะไรก็ปรับเอานะสำหรับแมลงแต่ละชนิดเราเน้น ทำไมต้องต้องเป็นสารสกัดเพราะว่าไอ้แมลงปากดูดมันดูดน้ำเลี้ยงเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สมุนไพรเนี่ยที่ฉีดเข้าไปก็ควรจะซึมเข้าไปอยู่ในใบพืช นะแล้วก็เวลาเขาดูดน้ำเลี้ยงมันก็ดูดเอาสารที่ออกฤทธิ์นี่ออกมาด้วย ในขณะเดียวกันพวกสารชีวพันธุ์ต่างๆนี่ก็ช่วย ทำให้เขาป่วย แล้วก็ไอ้ไอ้นี่อาจจะไม่ทำให้ตายแต่ว่า ไม่โต <laughs> พอพอเขาไม่โตไม่แข็งแรงเขามาเจอเชื้อเขาก็ป่วยแล้วก็เป็นโรคตายอันนี้ก็ช่วยกัน ส่วนไอ้น้ำมันสะเดานี่แน่นอนอยู่แล้วคือหนึ่งกินไล่สองทำให้ยับยั้งการกิน ยับยั้งการผสมพันธุ์ไม่ลอกคราบอะไรพวกนี้แล้วก็ใช้ร่วมๆกันเพื่อเพื่อจะให้แต่ละตัวเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วในที่สุดเนี่ยสามารถจะป้องกันกำจัดแมลงได้ เราจะเอาชนะหรือแพ้เนี่ยก็อยู่ที่เราทดลองค้นหาว่าอะไรที่เหมาะสมกับงานของเรา ปรับประยุกต์กันให้ให้ ให้เหมาะกับงานของตัวเอง จากสิ่งที่มีหาได้ง่ายในในละแวกบ้านเรานะครับอันนี้ก็เป็นหลักสำหลักที่เราใช้กันอยู่คือทำง่าย แล้วใช้ได้ผล นี่คือหลักการ